ยายมาพี่เลยบัดเนี่ย
ยายสิมาเบิ่งเขานี่นะ
อ๋ออันนี้นะเข้าหน้ายายบ่ หน้าดงติ ยายแบบแม่รักเอ็ดแต่ย่ามแต่มันคือต้น
ยายเอ็ดแต่
งามเหรอ
เมษา
เอา
โอ้ยนั่นแหละมันห่างนั่นแหละมันที่บ่ ง่ายนั้นคือมาเบิ่งมาเบิ่งข้างนี้น่ะ
อันนี้นะยายว่านบ่
แค่มันสิลก ลกซากจังน้อย
เอายายไปว่านไปตอนใด
ว่าแต่ หลังสงกรานต์ ใหญ่นะว่ามันที่โพดบ่แม่นดอกพอดี
พอดีละซ้ำนี้นะ
ยายแขกนะวะพอดีไปลกออก มันที่โพดปานกลางวะ
อันนี้นะน้ำฟ้าบ่ยาย
อันนี้น้ำฟ้าอยู่น้ำเหมืองทันลมได้มีให้มันล่มได้อะไร
โอ้สนั่นติ อัน ฟังนี้นะสักไหลนี่นะยาย
มีสามไหล
สามไหล
ทางคุณกะ ยกตัวไหล
เฉพาะเฮ้ยใหญ่นี้บ่
ก็คือนี่ ทางคุณกะ
โอ้
หน้าอยู่นี่นะ15 ไหลของยายนะ เขาเพิ่งมันกับ15
โอ้
ไหล ของหลานจะปั่นนี้
อันนี้นะคือยายเอ็ดอยู่นี่นะคือเขาเอิ้นพี่เหรอ
ฮะ
เขาเอิ้นซ้ำเข้าบ่ ภาษากลางคือพี่เหรอ
ภาษากลาง ภาษาของเลยภาษากลางภาษาผู้ไทยฮ้องนะจ๊ะมาแซมเขา
ภาษาผู้ไทยวันละคำมื้อนี้คือซ้ำเข้า
แซมเขา
แซมเข้า
แม่น
ภาษากลางนี้น่าจะเป็น มาซ่อม
เออ
มาซ่อมข้าว ถือต้องบ่ยาย แม่นอยู่บ่
เอาก็แม่ต้องให้ถึงมาส้ม
มาซ่อมข้าวหมายถึงการ
มันห่างมันห่าง
อ๋อตรงไหนที่ห่างเราก็
นั่นแหละ
เอามาซ่อมให้มันเท่ากัน
นี่
โอ้
กำลังทับ
ภาษาผู้ไทยคือแซมเข้าดิ
แซมเขา
ซ้ำเข้าได้เป็นภาษาลาวบ่
ภาษาลาวก็แซมเขา
โอ้สนั่นติ
แซมเขา
หาแต่แนวเว้า
แซมเขา
บัดนี้น่ะมีหอยเชอรี่อยู่บ่ยาย
เป็นอยู่ได้
มีอยู่บ่
ยายไม่ได้มาเก็บให้
เฮ้อนี่น่ะ มีเป็นตามีอันหญ้าได้เนาะเฮาเอาน้ำเฮาทันนะ เอาฝั่งนั้นยายเอ็ดอยู่บ่หรือว่าเอ็ดเฉพาะฝั่งนี้
ถ้าคุณก็เอ็ด ยายเอ็ดจะฟัง เอ็ดจะฟังเดียว
เบ้องาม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  เออนี่ละตีสามไลท์ จ้าเอไบโอ อ่ะบายบายท่านผู้ชมหน่อยลูก
บ๊ายบา
บายบายเก่งมากค่ะ
ย สวัสดีค่ะ